สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับทางสำนักพิมพ์มติชนค่ะ จะพาทุกคนเนี่ยมารับรู้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องหินกัน
วันนี้สำนักพิมพ์มติชน พาทุกคนเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์สุดหินกันที่ วัดพระแท่นดงรัง จังหวัดกาญจนบุรี กับอาจารย์ศิริพจน์ เหล่ามานะเจริญ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในวิหารพระแท่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่เดิมเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะมีความเชื่อเรื่องว่าเป็นพระแท่นบรรทมของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันก็เป็นหินใหญ่ก้อนหนึ่งที่ถูกถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโดยปกติแล้วมันเป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันมีพลังงานบางอย่างมีผีอ่ะพูดง่ายๆแต่ว่าผีในโลกโบราณเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะ
อ่ะ
อ่าผีหมายถึงคนที่ตายไปแล้วแล้วก็ไปเป็นพลังงานให้คุณให้โทษกับเราได้
เราก็มาอยู่ในจุดที่เป็นบ่อบ้วนพระโอษฐ์แล้วนะคะ ที่มีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงบ้วนพระโอษฐ์ณที่แห่งนี้นะคะ
ครับ
ตัวมณฑปนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับนิทานเรื่องว่าตรงนี้เป็นที่ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าเลย แต่ว่ามันมาสร้างตรงนี้เพราะว่าเขาถวายพระเพลิงเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อน
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่เป็นบันไดแก้วเนาะอาจารย์บอกว่าเป็นจุด unseen ด้วยคนไม่ค่อยแบบเข้ามาใช่ไหม
อืมใช่ครับ มักจะพบกันในช่วงประมาณพศพันห้าร้อยจนถึงพันแปดร้อยเนี่ยเราจะเจอไอ้แผ่นอิฐประมาณนี้ ใช้กำหนดอายุไอ้ตัวของบันไดแก้วนี้ได้นะครับ
ว้าว
พร้อมพูดคุยกับอาจารย์แบบเจาะลึกรับฟังเรื่องหินหินพร้อมกัน เสาร์ที่ หก ธันวาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงที่สำนักพิมพ์มติชน
ลองดูนะคะทุกคน <laughs> ถึงไหมอ่ะ อุ้ย